สวัสดีครับ ผมแก้มเจมส์ runner วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าสัญชาติไทย ซึ่งเป็นรองเท้า Super Shoe เป็นรองเท้าใส่ทำความเร็ว และเป็นรองเท้าที่สามารถใส่แข่งได้ในวันแข่งหรือวัน Race Day ด้วยกันนะครับ เป็นรองเท้าสัญชาติไทยที่มีเทคโนโลยีไม่แพ้รองเท้าสายทำความเร็ว ในระดับโลกเลยนะครับ ไม่แพ้เลยนั่นก็คือเจ้านี้เลยครับ Apexbeat Swift เพื่อนๆครับ เจ้า Apexbeat Swift เนี่ย ผมยอมรับเลยนะครับว่าครั้งแรกที่ผมเห็นในภาพในร้านค้าออนไลน์เนี่ย เป็นอะไรที่ผมดูแล้ว รองเท้านี่สีสวยมากๆนะครับน่าสัมผัสน่าลองมากๆ แต่พอซื้อมาครับ เจ้านี่เลยนะครับว่าเป็นรองเท้าที่ผมบอกเลยว่าสมคำล่ำลือครับว่าเป็นรองเท้าที่ดีดเด้งนะครับ และมีเทคโนโลยี โฟมที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีแผ่น carbon plate เนี่ย นะครับ ที่อยู่ตรงระหว่าง midsole นะครับ ทั้ง2ชิ้นที่ประกบกันอยู่เนี่ย แล้วก็เซาะร่องตรงนี้นะครับ โชว์แผ่นคาร์บอนอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีดเด้งนะครับ แล้วเพิ่มรอบขาให้ผมทำให้ผมทำเวลา New PB ใน 10K เมื่อรายการล่าสุดนั่นก็คือ Pharmaton Run 2023 ที่กระทรวงสาธารณสุขครับทำให้ผมสามารถวิ่ง 10K ได้ต่ำกว่า 50 นาทีหรือ sub 50 นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ พาผมนะครับ ซ้อมทำความเร็วได้และแข่งในวันแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ มาดูส่วนประกอบของรองเท้าคู่นี้กันครับว่า เจ้า Apexbeat Swift เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่า อย่างแรกนั่นก็คือ Upper ของเจ้า Apexbeat Swift หรือหน้าผ้าของเขานะครับ หน้าผ้าของเขาเนี่ยทาง Apexbeat เรียกว่า Aura Mesh นะครับ เป็นเส้นใยที่ทำมาจาก TPPE Thermoplastic Polyester Elastomer นะครับ เป็นเส้นใยพลาสติกที่ทนทานและระบายอากาศได้ดี และมีความโปร่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไฟฉายไปให้ดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ จะมีความโปร่งมากๆนะครับ มีความโปร่งมากๆ เพื่อนสังเกตนะครับ ที่ไฟฉายผมเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะโปร่งมากๆ เป็นเส้นใยพลาสติกที่ดูเหมือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะตอนนี้ที่ไม่ได้ส่องไฟเข้าไปเนี่ย มันจะดูเหมือนกับว่าเป็น หน้าผ้าที่ดูเหมือนจะ ทึบและอาจจะดูไม่ระบายอากาศได้ดีใช่ไหมครับ แต่พอผมใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่ผมใส่ทำการแข่งขันไม่ก็ซ้อมเนี่ย เจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยตอบโจทย์ผมนะครับ และไม่ทำให้ผมรู้สึกอึดอัดเลยนะครับ แล้วมาดู heel collar ครับเพื่อนๆ heel collar ของมันเนี่ยแน่นอนครับว่าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามีการบุนะครับ เป็น heel collar ที่ ค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีการบุโฟมบุนวมตรงนี้ให้รู้สึกกระชับข้อเท้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ และในวันที่ผมใส่ซ้อมนะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้า heel collar เนี่ยตรงนี้ที่ทำบุขึ้นมานะครับเพื่อนๆ มันทำให้รู้สึกกระชับข้อเท้ามากๆนะครับ แล้วก็สำหรับผมแล้วผมมองว่า รองเท้าคู่นี้ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับในการทำความเร็วและวิ่งในวันแข่งขันได้ดีนะครับ มาดูที่ midsole ครับเพื่อนๆ midsole เนี่ยผมนำเสนอเลยครับว่าทาง Apexbeat เนี่ยใช้เทคโนโลยี S Power Foam นะครับ เป็นโฟม ที่ชนิดใหม่ที่ Apexbeat เนี่ยใช้วิธีขึ้นรูปโฟมด้วย Super Critical นะครับ ด้วยการฉีดโฟมขึ้นรูปโฟมมาเป็นลักษณะ 2 ชั้น นะครับ 2 ชั้นแบบนี้เลย แล้วก็เป็นรูปทรง S curve นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เขาตั้งใจที่จะ เซาะร่องนะครับ ให้เห็นถึงการมีอยู่ของแผ่นคาร์บอนนะครับ ซึ่ง ครั้งแรกที่ผมสวมใส่นะครับ ครั้งแรกเลย first impression ที่ผมใส่ครั้งแรกเนี่ย เจ้า Apexbeat ครับเพื่อนๆ ผมใส่ครั้งแรกผมรู้สึกว่า เฮ้ย โฟมตรงเนี้ยนะครับ โฟม S Power Foam เนี่ยโอ้โหมันนุ่มมากๆนะครับ คือกดลงไปเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ย นุ่มจนผมรู้สึกกังวลว่ามันจะยวบหรือเปล่า นะฮะ แล้วเวลาใส่เดิน เวลาใส่ยืนใส่เดินอยู่เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าแหม เวลาใส่เดินเนี่ย ด้วยความที่ว่ามี carbon plate ใช่ไหมครับ แล้วโฟม S Power Foam ของเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่มเนี่ย มันจะผลักเพื่อนๆเข้าไปครับเนี่ยเวลาผม ลงเท้าเนี่ยมันเหมือนจะเตรียมผลักเราไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีระดับโลกที่ชั้นโฟมแบบนี้นะครับ ชั้นโฟมที่เป็น PEBA เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับโลกที่มีอยู่ในรองเท้าระดับโลกในหลาย ๆ แบรนด์นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมมองว่าโอ้โห นุ่มมากๆนะครับ นุ่มมากๆ แล้วบอกได้เลยว่ามีความดีดเด้งสูงนะครับ บวกกับแผ่น carbon plate ของเขาด้วยนะครับ มาดูที่ insole ครับเพื่อนๆ insole เนี่ย ผมใช้มาน่าจะประมาณเกือบๆ1เดือนแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่า insole ของ Apexbeat Swift เนี่ย ทีแรกนึกว่ามันถอดไม่ได้ครับเพื่อนๆ ไปๆมาๆครับ มันถอดได้ นะครับ นี่คือ insole ของรองเท้าคู่นี้นะครับ insole ของ Apexbeat Swift เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า insole เนี่ยแผ่นรองเท้า insole ของเขาเนี่ย ที่มากับรองเท้าเลยเนี่ย ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าถึงแม้มันจะบางนะครับ แม้มันจะบางแต่มันก็มีความนุ่มแทรกอยู่ด้วยนะครับ บวกกับชั้น โฟม S Power Foam ของเขาเนี่ย เจ้านี่บวกกับโฟมเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่านุ่มมากๆนะครับ แต่ก็ จะใช้ไปก่อนนะครับ จะใช้ไปก่อนจนกว่า insole ของรองเท้าคู่นี้ในความรู้สึกผมนะครับ ถ้า insole คู่นี้ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วจะต้องเปลี่ยนค่อยว่ากันครับ แต่บอกได้เลยว่ารวมๆว่า insole ของรองเท้าคู่นี้ ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ ส่วน outsole นะครับเพื่อนๆ outsole เนี่ยหรือพื้นชั้นนอกของรองเท้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ตรงนี้เนี่ย นะครับ ยางเนี่ยจะทำมาจาก non slip rubber นะครับ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นยางที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ ทำให้การยึดเกาะเนี่ยดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่า ผมใช้มาประมาณให้ผมเดาระยะทางน่าจะประมาณสัก 80-100 โลแล้วนะครับ น่าจะประมาณนั้น ซึ่งผมมองว่า มีสึกไหม อาจจะมีสึกแค่เล็กน้อยนะครับ ตรงหัวรองเท้านิดหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย ทั้งหน้าเท้ากลางเท้าแล้วก็ตรงส้นเนี่ย ยังไม่มีรอยสึกนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นรองเท้าที่เกาะพื้นถนนได้หนึบ นะครับ ได้หนึบมากๆนะฮะแม้บางครั้งนะครับ เวลาที่ผมซ้อม tempo เนี่ย ซ้อมทำความเร็วหรือในการซ้อม speed work เนี่ยบอกได้เลยว่าแม้บางครั้งนะครับ ผ่านแอ่งน้ำที่แบบว่าไม่ใช่แอ่งน้ำที่ ฝนตกนะครับ อาจจะเป็นที่เขารดน้ำต้นไม้หรือว่า รดถนนนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมวิ่งลงไปอาจจะมีแฉลบเล็กๆน้อยๆซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็พอรับได้นะครับ ผมบอกเลยเลยว่า มองกันยาวๆครับ100กิโลก็ยัง ดอกยางนะครับ ดอกยางของพื้นเอาโซของเขาก็ยังไม่สึกมากนะครับ แต่ผมอาจจะมีสึกตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่รวมๆแล้วยังไปได้อีกไกลนะครับ ผมบอกได้เลยว่าพื้นของ Apexbeat Swift เนี่ย หนึบนะครับ แต่อาจจะไม่หนึบ นะครับ อาจจะไม่หนึบในตอนที่วิ่งผ่านแอ่งน้ำนะครับ ซึ่งอาจจะมีแฉลบบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่า พอรับได้นะครับผม มาดูเชือกรองเท้ากันครับ จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่เชือกรองเท้าของ Apexbeat Swift นะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วเชือกรองเท้าเป็นตัวนี้ครับ นี่ฮะ มาเอาให้ดูครับเพื่อนๆ ไอ้รองเท้าไอ้ถูไอ้ เชือกรองเท้าของ Apexbeat Swift เนี่ย โดยปกติเนี่ย เชือกนี้ เหนียวมากนะครับ ครั้งแรกที่ผมใช้เจ้าเชือกผูกรองเท้าตัวนี้เนี่ย นะครับ แบบว่าเหนียวมากๆนะครับ ผูกทบเดียวก็ไม่หลุด แต่โดยปกติส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบผูกรองเท้าวิ่งเนี่ย2ทบนะครับ เพื่อประกันว่าจะไม่หลุดในเวลาที่ผมวิ่ง speed work หรือวิ่งแข่งใน race นะครับ ซึ่ง ผมเลยมองว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นแก้ปัญหาไปเลยครับ ง่ายๆเลยคือใช้ตัวนี้เลยครับ ใช้ตัวล็อกสายแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาต่างหาก อันนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากทาง Apexbeat แล้วก็เจ้าเชือกล็อกแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ผมมองว่าอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะมีปัญหานะครับ เชือกรองเท้าหลุดในระหว่างที่วิ่งอยู่ ในระหว่างที่วิ่งแข่งอยู่ ในระหว่างฝึกซ้อมวิ่งอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าใช้เจ้ายี่ห้อนี้เลยครับ เป็นตัวล็อกเชือกนะครับ Lock and Lock and Lexus นะครับ ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีนะครับเป็นอะไรที่ จบปัญหาเลยคือไม่ต้องกังวลเชือกหลุดครับเพื่อนๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้มันจะมีราคาอยู่ที่ 89 บาทต่อ1ซองนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ไม่แรงเลย ถ้าเทียบกับการใช้งานในระยะยาวตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ ลองดูครับ ลองดู อันนี้ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย ใครที่ไม่อยากจะมีปัญหาเชือกหลุด และ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยวิ่งไปแล้วเชือกมันจะหลุดไหม นะครับ ใช้ตัวนี้จบเลย นี่ฮะ ใช้ตัวนี้จบเลย ซึ่งผมมองว่า แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเวลาที่ผมทำความเร็วจะไม่กังวลเชือกหลุดนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไป ในเรื่องของเชือกนะครับ ถ้าถามถึงข้อดีข้อเสียของรองเท้าคู่นี้ ข้อดีของมันนะครับ นั่นก็คือ น้ำหนักเบานะครับ ผมใส่ในไซส์ 9.5 US นะครับ 9.5 US เนี่ย ผมใส่ตรงไซส์นะครับ น้ำหนักมันอยู่ที่198 ในไซส์ 9.5 US ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มาถึงเทคโนโลยีตัวหนึ่งครับที่เป็นพระเอกของรองเท้าคู่นี้เลย นั่นก็คือ เจ้านี่เลยครับ เจ้าแผ่นคาร์บอนที่แทรกอยู่ระหว่างตรงกลางชั้นโฟมของรองเท้าคู่นี้นะครับ จะแทรกตัวอยู่ในระหว่างโฟม 2 ชั้นด้วยกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเจ้าแผ่น carbon plate เนี่ยทาง Apexbeat Swift เนี่ยตั้งใจที่ว่าจะเซาะร่องนะครับทำให้เห็นว่าเนี่ยให้เห็นมีแผ่นคาร์บอนแทรกอยู่จริงๆนะครับเนี่ยฮะเห็นร่องดำๆนี่ไหมครับนี่แหละครับคือแผ่นคาร์บอนที่แทรกอยู่ระหว่างโฟม 2 ชั้นด้วยกัน นะครับ เจ้าแผ่นคาร์บอนตรงนี้นะครับที่อยู่ใต้ พื้นรองเท้านะครับ ใต้ midsole ตรงนี้ระหว่าง midsole 2ชั้นตรงนี้ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าแผ่นที่ชื่อว่า Power Plate นะครับ ซึ่งทาง Apexbeat เนี่ย ได้เคลมไว้ว่าเป็น Power Plate นะครับ เป็นแผ่น carbon plate ที่ เป็นรูปทรงโค้งนะครับ แล้วก็มีความแข็งถึง 85% นะครับ ซึ่ง ในท้องตลาดเนี่ยรองเท้า Super Shoe อย่าง Nike Alpha Fly 3 นะครับ แม้กระทั่ง Hoka Cielo นะครับ ที่มีแผ่นคาร์บอนแทรกตรงกลางเหมือนเจ้า Apexbeat Swift เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วรองเท้าแบรนด์อื่นจะมีความแข็งของแผ่นคาร์บอนอยู่ที่ 75%ซึ่ง Apexbeat เคลมไว้ว่า ของเขามีความแข็งที่สุดนะครับ 85% แข็งกว่าแบรนด์อื่นในตลาดทั่วไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทาง Apexbeat บอกว่ายิ่งแข็งเนี่ยยิ่งมีแรงส่งแรงดีดมากขึ้นนะครับผม นี่เลยครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า แผ่นคาร์บอนของเขาเนี่ยแม้มันจะแข็งครับ แต่บอกได้เลยว่า ดีดเด้งมากๆ ผสมกับ โฟม S Power Foam ของเขานะครับ ผมบอกได้เลยว่านี่คือ พระเอกและคือเทคโนโลยีที่เป็นพระเอกของรองเท้าคู่นี้เลยครับผม มาถึงข้อดีข้อเสียของเจ้ารองเท้า Apexbeat Swift นะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ข้อดีของมันเนี่ย มีหลายข้อมากๆเลยครับ นั่นก็คือน้ำหนักเบานะครับ ผมใส่ไซส์เนี้ย ตรงไซส์นะครับ นั่นก็คือ 9.5 US ตรงไซส์ผมเลยนะครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ย ในพื้นที่ toe box ตรงนี้เนี่ยถือว่า ด้วยส่วนตัวผมเป็นคนหน้าเท้าปกตินะครับ ก็ เผื่อไม่ชนตรงหัวรองเท้านะครับ มีพื้นที่พอสมควรเลย แล้วผมบอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ได้สบายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างนะครับอาจจะเพิ่มอีก ครึ่งไซส์นะครับ น่าจะใส่สบายขึ้น นะครับ ข้อดีของมันเลยก็คือระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็ มีน้ำหนักเบา น้ำหนักถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 189 กรัมนะครับ ในไซส์ 9 US นะครับ แต่เผอิญผมใส่ ไซส์อยู่ที่ 9.5 US นะครับ ก็จะไม่น้ำหนักจะไม่เหวี่ยงมากนะครับ น่าจะ 198 จนถึง 200 กว่าๆนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกาะพื้นหนึบนะครับ แล้วก็มีความดีดเด้งสูงนะครับ ถ้าข้อเสียเนี่ย ข้อเดียวเลยครับ ข้อเดียวเลยที่ผมเห็นจริงๆนะ นั่นก็คือผมเห็นว่า แม้พื้น slip rubber ของเขาเนี่ย non slip rubber ของเขาเนี่ยมันจะหนึบเกาะพื้นถนนได้หนึบนะครับ แต่ข้อเสียเพียงนิดเดียวที่ผมเห็นนะครับ นั่นก็คือพอวิ่งผ่านแอ่งน้ำครับเพื่อนๆ มันจะมีความฉลับนะครับ ผมสัมผัสได้เลยว่ามันฉลับกับพื้นเหมือนไม่เกาะครับ แต่ก็พอเป็นข้อเสียที่ผมพอรับได้นะครับ เพราะว่า มันอาจจะ ไปเจอพื้นที่เปียกแฉะนี่แล้วมันอาจจะสลับได้นี่ก็ผมคิดว่าเป็นข้อเสียที่พอรับได้นะครับผมส่วนราคาเนี่ย นะครับราคาตลาดตอนนี้ถ้าราคาป้ายจริงๆมันอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับหรือ 4,900 ถ้วนนะครับ แต่ในวันนั้นที่ผมซื้อนะครับผมได้ราคาส่วนลดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจากราคา ซื้อในร้าน Monster Run นะครับได้ราคาส่วนลดเนี่ยเดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับราคาอยู่ที่ ผมได้ส่วนลดนะครับจาก 4,990 บาทได้ส่วนลด400 กว่าบาทอยู่ที่ผมซื้อนะครับอยู่ที่ 4,617 บาทนะครับบวกกับอันนี้ส่วนลดร้าน Monster Run Thailand นะครับอันนี้ผมซื้อในออนไลน์นะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าใครอยากจะมี Super Shoe สักคู่หนึ่งนะครับเป็นรองเท้า ทำความเร็วสายแข่งขันนะครับและราคาที่พอจะจับเอื้อมได้นะครับราคาที่จะเอื้อมถึงได้ผมบอกได้เลยว่าคู่นี้ครับคู่นี้เหมาะมากๆนะครับที่จะเป็นรองเท้าทำความเร็วคู่แรกของเพื่อนๆนะครับ และรองเท้าคู่นี้ถ้าเพื่อนๆถามผมว่า รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการทำความเร็วนะครับเพื่อนๆที่ อยากจะทำสถิติอยากได้ New PB นะครับหรือจะเอาไปใช้ในการซ้อมทำความเร็ว Speed Work ต่างๆทั้ง Interval ทั้งการลงคอร์ดนะครับทั้งการซ้อม Tempo Run เนี่ยไอ้นี่ตอบโจทย์เลยครับ แต่ผมแนะนำนิดนึงนะครับว่ารองเท้า Super Shoe นะครับที่มีแผ่นคาร์บอนอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนครับเพื่อนๆโดยเฉพาะเจ้า Apexbeat Swift เนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า เพื่อนๆที่เหมาะกับรองเท้าคู่นี้ควรที่จะเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะต้องเบาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ อาจจะ ไม่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับแล้วก็ใช้เผอิญว่าอยากได้คู่นี้มาซ้อมทำความเร็วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนที่มีน้ำหนักตัว เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆอาจจะเจ็บเข่าได้นะครับเจ็บข้อต่อต่างๆอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่า รองเท้า Super Shoe เนี่ยมันไม่ได้เป็นสาย support นะครับไม่ได้แบบว่า support ให้หัวเข่าเพื่อนๆไม่มีอาการบาดเจ็บได้ถูกไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่วิ่งมาระดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวไม่เยอะและกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆแข็งแรงพอสมควรแล้วคู่นี้เนี่ยถ้าอยากจะทำความเร็วคู่นี้ก็ตอบโจทย์นะครับเพื่อนๆและผมมองว่าคู่นี้ เหมาะกับการมี Super Shoe คู่แรกแนะนำเลยครับคู่นี้ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะมี Super Shoe คู่แรกในชีวิตเหมือนผมนะครับเพื่อนๆรองเท้าคู่นี้เนี่ยความหนาของส้นอยู่ที่40 มิลนะครับแล้วก็ด้านหน้าของรองเท้าคือ32นั่นก็คือ เป็นรองเท้า drop 8 นะครับ เป็นรองเท้าที่ผมบอกได้เลยว่ารองเท้าที่ หน้าไม่เทมากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ความรู้สึกแรกที่ใส่เพื่อนๆจะบอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้มันจะพาเพื่อนๆนะครับ ควงเท้าไปข้างหน้านะครับ แม้กระทั่งเดินเนี่ย มันจะสัมผัสได้ถึงว่าเนี่ยเจอแผ่นคาร์บอนใช่ไหมครับ มันจะพาไปโฟมที่นุ่ม แล้วเจอแผ่นคาร์บอนที่ดีดเด้ง มันจะพาไปครับ มันจะผลักเพื่อนๆไปข้างหน้า ซึ่งผมมองว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกครับว่ารองเท้าคู่นี้ใครอยากจะเอามาทำความเร็วคู่นี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะติดใจครับ และเพื่อนๆจะบอกว่า เป็นรองเท้า Super Shoe สัญชาติไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เลยครับผม เพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีความเห็นใดเกี่ยวกับรองเท้า Apexbeat Swift คู่นี้บ้างครับ เพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่าน ผมจะเข้าไปตอบ และ race ต่อไปนะครับ วันที่ 24 มีนา 2024 วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ ผมจะแข่งใน race Doraemon Run Thailand 2024 เป็นสนามแรก ของ Doraemon Run ครับ นั่นก็คือที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์หรือ สถานีรถไฟกลางบางซื่อครับ ไปพบกันได้ครับ วันนั้นมีแข่ง 5K และ 10K ด้วยกัน วันนั้นผมลง 10K ครับ ปล่อยตัวที่ตี 55 เพื่อนๆคนไหนไปที่โดเรมอนรันใน race นี้ไปเจอกันครับ ผมแก้มเจมส์ runner ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใน race ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ